ต่อไปนี้เป็นการชกของยอดมวยไทยรุ่นใหญ่ รักชาติส.ประสาทพร มวยไทยแข้งหนักอีกคน วันนั้นเขาได้เดินทางไปชกกับยอดนักชก Kickboxing ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก ไมค์วิงเคิลจอห์น การชกเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับวิงเคิลจอห์นปัจจุบันเป็นเจ้าของค่ายมวย Kickboxing ที่ประเทศเม็กซิโก และเป็นเทรนเนอร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกคนหนึ่ง ในการชกครั้งนั้นเป็นการประลองกันระหว่าง Kickboxing กับมวยไทย โดยวิงเคิลจอห์นเป็นยอดนักชก Kickboxing เจ้าถิ่น เจ้าของแชมป์โลกในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท รุ่นนี้ถือว่าเขาเก่งที่สุดในยุคนั้น ในการชกครั้งนั้น เขาขึ้นชกกับยอดมวยไทยที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงโด่งดังสักเท่าไหร่ในสายตาของคนอเมริกา กติกาในการชกห้ามฟันศอก แต่อนุญาตให้ตีเข่าได้ สำหรับรักชาติส.ประสาทพรถือว่าเป็นยอดมวยช่องเจ็ดสีที่มีพลังแข้งหนักหน่วงรุนแรงเลยทีเดียว จะสังเกตได้จากตอนที่เขาขึ้นชกกับสมทรงเกียรติธรณี เขาโดนหมัดร่วงนับแปดก่อนจะโชว์พลังเตะอันรุนแรงเป็นฝ่ายพลิกชนะกลับมาได้ และเกียรติประวัติครั้งสำคัญของเขา เขาสามารถเอาชนะไอ้หนูเมืองตังพุทธล้อเหล็กมาแล้ว และการชกครั้งนั้นเป็นการชกครั้งสุดท้ายของพุทธล้อเหล็กก่อนที่จะแขวนนวม การชกระหว่างรักชาติส.ประสาทพรกับไมค์วิงเคิลจอห์นเกิดขึ้นเมื่อปี 2528 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะเอาคนไทยทุกคนแล้วก็ข้ามฟากสวัสดีไปยังสปป.ลาวนะครับเนาะบ้านพี่เมืองน้อง ที่กำลังเบิ่งอยู่ในขณะนี้โอ้โห ขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้ยเป็นตะอ่อนซ่อนนี่ มวยไทยปะทะ Kickboxing บ่ธรรมดาอีกแล้ววันเถาะเอาหุ่นเห็นว่าโอ้ยขา เฮ็ดขายอกแยกยอกแยก นี่คือสไตล์ของ Kickboxing แหละครับเอา รักชาตินี่เตะหนักนี่ครับนี่โอ้ย เตะสร้างตายมาหาตัวนะรักชาติเอาจ้วงมัดแล้ว ว่าจังใดวิงเคิลจอนนั่นเห็นว่าเตะขาก่อนนั่นแหละ เอาครั้งนี้ใจถึงมั่นใจในฝีมือของตนเองนะครับเนาะอนุญาตให้แทงเขาได้นะเอาเตะขาบ่ถือกัน เอาเฮ็ดขาแงงออกจังซั่นก็ไว้นั่นล่ะเห็นว่านะโอ้ยดังป๊าบโลดพี่น้อง เอายืนแงงขานะเอามวยไทยเขายืนแบะขาออกนะครับเนาะเอาเพื่อจะใช้แข้งกันเตะเนี่ย เอาถือเตะเทียนึงแล้วเอาสาวมัดแล้วสาวมัดเอาเตะซ้ายไม่ถูกนะครับรักชาติ แต่ว่า Kickboxing นี่ แงงขาแงงดากออกมานะ ไว้ก็เตะพับนอกกันแหละ วันเพิ่นเตะขาเอาล่องเบิ้งซะแล้ว เอาวิงเคิลจอนนี่เตะขานักชก Kickboxing ด้วยกันเนี่ยไว้ขาลากมาหลายคนนี่ครับเนี่ยมั่นใจมันต่อไป มั่นใจว่าจะเตะขามวยไทยอยู่นะเอาถือไล่เทียแล้วเอาเตะเขาหน้าท้องเอาล็อกมาแล้วล็อกมาแล้วโอ้ยว่าจังไหนล็อกมาแล้วโอ้ยดากเงื้องเพอเวอร์ดากเงื้องเพอเวอร์เอาดากเงื้องเพอเวอร์เอาว่าจังไหนว่าจังไหนโอ้ยสาวมาแล้วสาวมาแล้วเอาใจให้แล้ววิ่งขึ้นจอนใจให้แล้วโอ้โหดอกหนีพอไอ้แม่ ดังโป๊กเลยว่างั้นนะโอ้ยโอ้ยว่าเป็นลิ้นปีหักเราติ ลิ้นปีหักนั่นแหละโอ้ยโอ้ยกระดูกลิ้นปีเนาะพี่น้องเนาะเอาหายใจแหบแผบแล้ว ว้ายเข้าตัววังหันแม่พะนะ บ่ท่านหูผิดสงของเขาแหละบ่ท่านหูแหละโอ้โหโอ้โห เอา ลักชาตินี่ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเหมือนกันนี่ครับนี่ เงื่องเพอเวอร์แล้วว่าจังไดกรรมการว้ายแยกก้อนเปียงพนะกรรมการว่า เงื่องเพอเวอร์ปานสามล้อตกตุ่มเอาถึกเตะขาอีกแล้วนะพับนอกนี่ แงงมา เอาเตะซ้ายโอ้ยโดนมัดจ้วงเอาว่าจังได รักชาติเดินเข้าหาแหละ รักชาติสอประสาทพรเนาะครับเนาะ เป็นไฟเดินเข้าหาย่างเข้าหาแหละเอา ถึกเตะขาแล้วบนส่งกระโปกกระเพกแล้วที่ขาเอาเตะขาโอ้ย มันแงงออกสั่นกระเตะเลยแล้ว น่ะล็อกได้อีกแล้วล็อกแล้วโอ้ยอีพอไอ้แม่เอ้ยว่าเป็นวิบากยกล้อเอารถบัสเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอากรรมการว้ายระวังตีถือหำขาวพะนะเอา กรรมการเตือนเนาะครับเนาะ ว่าตีใกล้หำไปเอาผู้เตะแล้วบัดนี้โอ้แข้งหนักนี่ครับรักชาตินี่โอ้ยสิธรรมดาหรือ ว่ามันสิพ่อๆกับอันยังกว่าพายับเปรมชัยพุ่นที เอาเริ่มอ้าปากขอวอแล้ว <laughs> เริ่มผิดสังเกตแล้ว ว้ายดุกสวงกูคือเป็นดอดดอเป็นยอกยอกพะนะเพิ่นว่าเอาว่าจังไดเอาเมิดยกแหลกนะครับเนาะโอ้ย ไม่วิ่งขึ้นจอนนั่นแหละ เอา ถ้าชกกับคนประเทศเดียวกันเนี่ยก็เก่งดิครับเนี่ย โอ้ยมาเจอระดับยอดมวยไทย กระดูกแข็งโป๊กกันแหละ ไอ้สำหรับไอ้ลักชาติสอประสาทพรเอายกสองขึ้นมา วิ่งขึ้นจอนโอ้ยยักไล่คูป่วนเห็นว่าโอ้ยแง่งดากถีบมาแล้ววิ่งขึ้นจอนว่า เตะขวานั่นแหละลักชาติเอาเดินเข้าหาเหมือนเดิมมาแล้ว ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหเจอมัดสวนพี่น้องเอาเชทลาออกมาเอาลักชาติเตะขวา ลอกเมืองซะแล้ว กรรมการเบื้องจังนึงคือต้นตันเถอะ ยืนกากซากอยู่กรรมการ เอานั่นบ่เป็นแล่นนี้เลยติบัดนี้เฮ้อเฮ้อ เฮ้อแงงดากถีบอีกแล้วเอาเตะขวาเอาแท่งเขาเอาทึ่งเตะทึ่งเขาทึ่งเตะทึ่งเขาเอาจ้วงมัดแล้ววิ่งขึ้นจอน เอาเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเนาะวิ่งขึ้นจอน เนี่ย เตะโอ้โห พอนะเอิกแล้วพี่น้องดังตั้มแล้วงานพ่วนแล้วเสียงดังไปฮอดอำเภอศรีธาตุอุดรพุ่นอ้าวว่าจังได้จ้วงมัดซ้ายแล้วโอ้ยโอ้โหเตะขวาสองครั้งเอาคนใจให้แล้วงานใจให้แล้วโอ้ยว่าอย่างจระเข้ฟาดหางเฮ้อ ยัง เฮ้อว่าจังไดโอ้ยไหวบ่ไหวไหวไม่ไหววิ่งขึ้นจอน เอา เริ่มผิดสังเกตแล้วว้ายมันเอาหยังมาตีกูหอพะนะเอานั่นล็อกข้อแล้วล็อกอีกแล้วเอาเตรียมเงื่องได้แล้วดากเตรียมเงืองแล้วเอากรรมการว้ายแยกก้อนเพียงพนักกรรมการว่า เอาหลักชาติมองพี่เลี้ยงแล้ว พี่เลี้ยงบอกนอกเฮือนบอกพ่อน เอาศอกโอ้โหดังปกเอาว้ายอย่าฟันศอกนะเอากรรมการเตือนแล้วครับเนาะเอากอดแล้ว บ่มีหยังมีแต่กอดละไอ้ Kickboxing วิธีป้องกันเขาแหละ บ่คือญี่ปุ่นนี่ญี่ปุ่นนี่หันดากเด้ หันดากใส่เขาละญี่ปุ่นแต่ว่า Kickboxing นี่กอด เฮ้ยนั่นนะ ตีหนายักษ์ใส่แล้วเอาคู่แล้ว เอาวิ่งขึ้นจอนคู่แล้วเอาถือเตะขาเอาถือตีข้างไรแล้วพวกนั้นตีนายักษ์คู่แล้วเอาว่าจังไดหัวสุกหัวซุ่นโอ้ย ลากไปปันบ้านเมี่ยงบ่มีคือมีแปรเนาะ ไปตีทิ้นเขาก็คักแล้วทิ้นเขาก็คักแล้วโอ้ยดักเงิงอยู่แล้วพี่น้องดักเงิงเพ้อเบ้อว้ายแยกก่อนพะนะเอา กรรมการก็เป็นกลางอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่ากรรมการ ก็บ่ได้ลำเอียงเด้บ่คือว่ากัน Kickboxing กันดิ กรรมการชุดดำมันไหมเอาเตะขาเอาว่าจังไดว่าจังไดโอ้โหเฮ้อเฮ้อ เอามวนเข้าไปหาเขาแล้วเอาแงงดากถีบอีกแล้ว มีอย่างเดียวนะเอาเนี่ย มาแงงขาออกให้เขาเตะเขาก็เตะนั่นแหละ เนี่ยเตะขานั่นแหละ เอา เตะก้านคอโอ้โหเอา ปานปีพี่บ้าเอาเลย <laughs> ตีนาคู่เขาว่ายัน เนาะ แลกเตะขาแล้วเฮ้อเอาเมิดยกนะครับหมดยกที่สอง เอาแชมป์โลก Kickboxing นะครับเนาะ มาเจอเขาเนี่ยก็โอ้ คิดผิดนะที่ให้ตีเขาเนี่ย มาแต่ว่าก็ถือว่าใจถึง เอายกที่สามแล้วมีไม้เด็ดอะไรหรือเปล่าเอาไม้วิงเคิลจอน ควรนะโอ้ย โซลีล่า เฮ็ดขายอกจ้องละสิตีกับบ่ตีนั่น <laughs> ถึกเตะ ถึกเตะเท่ได้สะดุ้งเท่านั้นไหมพี่น้อง ว้ายเตะขากูคักแท้พะนะ เอาไม่มีฮึดเลยเอาบ่มีฮึดเลยนะครับเนาะย่านเข้าน่ะย่านเข้าย่านเตะขานั่นแล้วเอาเข้าไปแล้วเอางอเข้าหาเข้าแล้วโอ้โห เอาใจให้แล้วเฮ็ดหยังกับว่าไรแล้วสิจับขาเขาโยนถิ่มแล้วว่างั้น เอารักชาติกับเผาลงเนาะครับเนาะ สงสัยพี่เลี้ยงนี่บอกเอาเตะขาโอ้โห เฮ้อ ว่าจังได ว่าจังไดว่าจังไดโอ้โหขาหักไป เอานั่นเอาใจให้แล้วใจให้แล้วว้ายกูใจให้แล้วเอาเพิ่นว่า มา มันคือตีกูคักท่าเพิ่นเอาว่าจังไดถือขึ้นแล้วถือตีขึ้นแล้วเฮ้อ อ้าปากเซเวคือเขาละวิ่งเกินจอน เฮ้อ ว้ายเพิ่นว้ายว้ายโอ้ คนไทยก็เสียเนาะครับเนาะทั้งคนไทยคนลาวก็ไปเสียเฮาขั้นสีขาแล้วกรรมการนับติ 5 6 7 8 9 สู้ไหม เอา ไอ้สู้นะครับเนาะ โดนนับมาแล้วยกสามเอา รักชาติเก้าของเอาแงงดักที่ว้ายเตะดากกันแล้วเตะดากกันแล้วรักชาติครับ นั่งขี่ได้บ่นั่งขี่ได้บ่ นั่นเอารักชาติว่ายังไงลากคอมาเตะขาโอ้โหทนนะครับเนี่ยถือว่าทนทายาทเหมือนกันเนี่ย ขาขวานี่ถือเตะนี่ตรงขาต่อยนี่เอาว่าจังไดต่อยมัดเบาๆ จ้วงมัดไส้โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาลากแล้วอีพอยเอากรรมการคือว่าจับแพ้เอาต่อยไปข้างโอ้โหเตะขาโอ้ยย่อแล้วว้ายอย่าตีกูคักหลายพะนะว้ายพะนะกรรมการว้ายแยกก่อนพะนะ เฮ้อ อยากยืนครบยกอยากยืนครบยกเอาจ้วงมัดไส้โอ้ยโอ้ยดากเงื่องอีพออีแม่เอ้ยโอ้ยบริตนศาสตร์เขาว่าเนาะ เอากรรมการแยกออกมานะครับเอาเดินเข้าหาจ้วงมัดไส้รักชาติว่าจังไดเงื่องอีกบ่เงื่องบ่เงื่องบ่ว้าย เอาว่าจังไดอย่าเฮ็ดดากเงื่องดูหลายสันเฮ็ดอีกสิจับแพ้พะนะเอาเตือน Kickboxing เนาะครับเนาะเอาว่าจังไงว่ายังไงเลิกหรือยังเลิกหรือยังเอา กดลงมาอีกแล้ว เลิกหรือยังรักชาติเอากรรมการนับดิเอาว่านับเนาะครับเนาะ เตะขาโอ้โหขาข้างขวาได้ไหมโอ้ตายตายโอ้ยโอ้ยพ่อแม่มาเลี้ยงไม่เขาเตะข้างนอกขาโอ้ยว่าจังไดหมดยก ว้ายรอดตายแล้วกู เอา หมดยกที่สามครับเนาะเอาการชกมีขึ้น3ยกเอาตอนแรกที่ชก5ยกนั่นแหละครับเนาะ แต่ว่ามาต่อรองบอกว่าเอาขอจบยกที่3พูดอ่ะอุ้ยโยนแบ่งขึ้นมาพูดแล้วดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละ เอาท่านผู้ชมชาวไทยกับชาวลาวนะครับที่ไปทำงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเอาผลปรากฏว่ารักชาติเป็นฝ่ายชนะไปนะครับเนาะ
สำหรับการแสดงโชว์ของกังฟูนะครับส่วนมากจะเป็นการแสดงโชว์ความแข็งแกร่งนะแต่เขาก็บอกว่าต้องใช้เทคนิคนะและในยุคปัจจุบันถ้าจะไปโชว์ให้ฝรั่งดูนะครับก็ต้องดูแลรักษาอุปกรณ์การโชว์ให้ดี เพราะว่าฝรั่งชอบเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นการใช้หอกแทงคอการหักไม้ด้วยขาการทุบทำลายสิ่งต่างๆเช่นไม้อิฐบล็อกเหล็กและหิน ล้วนแต่ใช้เทคนิคทำขึ้นมาเพื่อการโชว์เท่านั้นดูคลิปนี้สิครับเมื่อเจ้าภาพที่จ้างมาโชว์นำไม้จริงมาใช้แทนไม้ที่กังฟูจัดมาและในยุคปัจจุบันก็มีให้เห็นอยู่เช่นเคยท่านปรมาจารย์กังฟูผู้เก่งฉกาจท้าชกกับมวยไทยโอ้พระเจ้า หมัดเดียว เนี่ย ก็ต้องพยุงขึ้นมานะสำหรับกติกาการชกแล้วแต่จะตกลงเอาอีกแล้ว สำหรับกติกาการชกแล้วแต่จะตกลงนะครับบางครั้งก็ใส่สนับแข้งนะ หรือบางครั้งก็ชกแบบมวยสากลนะครับท่าน ซึ่งหลายท่านก็บอกว่านี่ไม่ใช่มวยไทยนี่เป็นมวยสากล ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยไทยแต่ชกแบบสากลนะครับอ้าวลงไปตอนไหนเนี่ยเห็นไหมท่านแอลแนและเสียงเชียร์ก็ช่วยปลุกให้ท่านลุกขึ้นมาท่านบอกเดี๋ยวก่อน ขอเวลานอกนะ เนี่ย อ๋อฟันยางท่านเหีย หลังจากใส่ฟันยางแล้วเนี่ย ท่านจะโชว์วิชาคางเหล็ก <laughs> อันนี้เหมือนกันนะครับนี่สำหรับคนนี้ก็เป็นจีตคุนโดนะ เข้ามาท้าชกกับมวยไทยที่ตัวใหญ่กว่านะเขาบอกว่าจะทำตามบรูซลีเนี่ยแล้วเขาก็แอละแน อันนี้ก็เป็นเวทีเดิมที่บรูซลีแอละแนเมื่อกี้นะครับนี่เป็นอาจารย์นะเนี่ยท่านใส่กางเกงมวยไทยนี่ ไอ้ชกแบบสากลนะนี่จะประลองฝีมือแบบสากลเนี่ย จับตาดูให้ดีสิครับเนี่ย ท่านก็โดนต่อยเข้าขางดังนะ สำหรับชายที่ใส่เสื้อท่านปรมาจารย์หวังท่านสำเร็จวิชายี่กวนของกังฟูก็เข้ามายังค่ายมวยไทยอีกละโดยท่านได้บอกว่าถ้าใช้พลังกำปั้นอย่างเดียวมวยไทยตายเห็นไหมท่านจ้วงเข้าไปเนี่ย อ้าวนั่นเห็นไหม เนี่ยอ้าวนั่นท่านโชว์วิชาดูดาวเขย่าโลกันเนี่ย โดยการแหงนหน้าขึ้นมองฟ้าเป็นระยะระยะเนี่ยเห็นไหมท่านจ้วงเข้าไปเนี่ยเอา เนี่ยมวยไทยแย่แน่นอนเอานั่นนะ เอาเนี่ยเอานั่นเห็นไหม นี่คือวิชาของท่านนะเนี่ย ดูมวยไทย เอามวยไทยเอานั่นฮะจับตาดูให้ดีสิครับนะเนี่ยเอาดูมวยไทยชกไปแล้วก็ นึกถึงพ่อตัวเองไปนะครับนะเพราะท่านก็อายุย่างเกือบ50นี่ก็เป็นค่ายมวยไทยที่ประเทศจีนนะครับท่านโดยท่านปรมาจารย์กังฟูส่วนมากจะใช้มวยไทยเป็นบททดสอบ บางท่านคิดได้ถึงกับหันมาเรียนมวยไทยเลยก็มี ดูสิครับท่านเนี่ยเหมือนมวยไทยต่อยเล่นๆนะเนี่ย เอาหน่อยเห็นไหมต่อยหน้าอย่างเดียวเนี่ยแล้วหน้าท่านก็หงายเงือบๆเนี่ย วิชาดูดาวเขย่าโลกันนะแล้วสุดท้ายเจ้าของค่ายก็บอกให้เลิกนะครับกลัวท่านไปฮานอย และสำหรับท่านนี้นะไอ้หมัดก้ามปูกู้ยุทธภพนะครับท่านและท่านก็มาโผล่ที่เวทีนี้โอ้พระเจ้าเนี่ยมวยไทยหลอกให้ตายใจนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอานั่นและท่านก็ใช้คติเดิมนะครับนะแพ้เป็นพระชนะเป็นมารเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนี่ขณะท่านโดนอาวุธไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับเนี่ย แล้วจะขึ้นไปทำไมเอา เมื่อท่านตั้งหลักได้เนี่ย ท่านจะหนีบมวยไทย นั่น ก็โดนเขาเตะดากแล้วก็แอระเนคาเชือกนะ ส่วนมากมวยไทยจะไม่ค่อยทำรุนแรงนะครับท่านนะเพราะว่ามีกฎหมายคุ้มครอง และนี่คือของจริงท่านปรมาจารย์หวังท่านสำเร็จวิชายี่กวนกังฟูไทเก๊กยงชุนดูสิครับท่านท่านบอกว่าท่านสามารถเอาชนะมวยไทยรุ่นเฮฟวีเวทมาแล้วเนี่ย งงสิครับท่านเจอวิชาของท่าน ทำอะไรไม่ถูก ดูลีลาของท่านสิครับโอ้พระเจ้าดูมันสวยงามสยดสยองยิ่งนะ และการต่อสู้ที่ทำให้ท่านโด่งดังไปทั่วประเทศจีนก็คือท่านสามารถเอาชนะชายที่มีน้ำหนักเกือบ100 กิโลกรัม โอ้ ดูสิครับพลังของท่าน และท่านก็ฮึกเหิมบุกค่ายมวยไทย และคนที่จะชกกับท่านก็คือโค้ชมวยไทยชาวจีนนะครับโดยมีฉายาว่าอังเกอร์นะก็เลิกชกมวยมาแล้ว6 ปีนะครับ เป็นอดีตมวยไทยชาวจีน ท่านได้พาลูกศิษย์ของท่านติดตามมาเป็นจำนวนมากซึ่งทางค่ายก็ไม่อนุญาตให้มวยไทยชกนะครับให้โค้ชชกได้เท่านั้น นี่คือเสื้อของยี่กวนนะครับนี่เป็นศิษย์เอกของท่านนะคนที่ยืนหันหลังมาเนี่ย เขาจะมาชมบารมีการฆ่ามวยไทยของท่าน และกรรมการก็ให้สัญญาณชกนะ นี่ท่านปรมาจารย์หวังนะครับนะใส่กางเกงขายาวเห็นไหมท่านโดนถีบโอ้โหพระเจ้าท่านโดนเตะคางกระไตเนี่ยเอานั่นเห็นไหมพลังของท่านเนี่ยโอ้โห มันสวยงามจังนะเนี่ยเอามวยไทยแย่แน่เลยอ่ะเนี่ยท่านสวกเข้าไปแต่ละบาทเนี่ยโอ้โหมันรุนแรงยิ่งนักนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมเอานั่นโอ้โหเอาอีกแล้ว เอานั่นโอ้โหหมัดนี้ท่านหยุดชะงักเนี่ย ไอ้ท่านยื่นกำปั้นออกมาแล้วก็บอกว่า
มึงตีกูเฮ็ดหยัง
พะนะ เอากรรมการก็ต้องนับนะครับนะ ลูกศิษย์ของอาจารย์นะเนี่ยที่อยู่ข้างๆก็มองหน้าอาจารย์งงๆนะ เขาไม่แน่ใจแล้วว่าชีวิตของเขาจะเดินก้าวต่อไปกับอาจารย์ได้หรือเปล่านะ เนี่ยมองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มสับสนในเส้นทางชีวิตดูสิครับเอากรรมการนับเอาท่านอาจารย์ว่ายังไง เรามาดูอีกครั้งหนึ่งสิครับท่านโอ้พระเจ้าท่านโดนเตะก้านคอนะ เนี่ยโดนเข่าเอานั่นเอาโดนเข่านั่นเอาเนี่ยก่อนท่านจะจอดด้วยหมัดนะครับนะเนี่ยเข้าขังดังเต็มๆนั่นโอ้ เอา
มึงตีขังหลังกู
เนี่ย สำหรับการชกในครั้งนี้นะครับท่านบอกว่าไม่ต้องใส่นวมนะ เพราะว่านวมจะไปบังพลังของท่านโอ้โห ท่ามกลางลูกศิษย์คนเดิมนะที่มองด้วยความงุนงง แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเนี่ย
มึงนับหาแม่มึงหยังแขวกูเฮีย
โอ้โหพระเจ้าเอาฟันท่านหล่นไปซี่หนึ่งนะครับนะเนี่ย ฟันหน้าท่านเนี่ยหล่นไปซี่หนึ่งนะเนี่ยก็ต้องให้หมอมาดูเอาชายเสื้อเหลืองนี่เป็นหมอนะครับเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็ไปเตรียมบล็อกฟันนะครับนะซี่ละ550เอา เนี่ยดูหน้าของท่านสิครับเนี่ยท่านหน้าเสียนะไม่นึกไม่ฝันนะว่าอยู่ๆเนี่ยกูมาทำไมเราก็มาฟังความคิดเห็นของท่านปรมาจารย์เทียนเย่นะครับเกี่ยวกับการชกของท่านอาจารย์หวัง
เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิมาสัมภาษณ์อีพ่อเย่อีกเทื่อหนึ่งดิเกี่ยวกับการชกของอันท่านปรมาจารย์หวางอันแม่อีพ่อเล่าคิดว่าจังใดสันดีจังกล้าไปตีกับโค้ชมวยไทยจนแขวเฮียแม่อีพ่อ
อาหอ อาสำหรับเอฟวเจนะ อากาเซว่าให้ลูกหลังฟังเนาะว่าอาส้มค่อยเคี้ยวนะส้มสลอดแสลนะครับไปท่าเตียท่าต่อยกับมวยไทยอ่ะบังสู้เขาบ่ไรจักเถียง นอกจากอาเสียบ่เคยชนะเขาแล้ววังทออาการยั่งผ้ากัง เอาแขวไปทิม ซึ่งกับแปลงที่ขายหน้าขายตานะ เอพอว่าต้องไปชกกับเขาหรอกมวยไทยอ่ะไปชกกับเขาแล้วสลอสแลมว่าใส่นมว่าสิโจพลังวังทอ สิโชว์พลังฝ่ามือบักไรแท้ละถือกำปั้งเขาแขวเฮียสะเฮียไส้ อาตองสิไปปะล่องอากับเขาหนอผ้ากังว้ายเอาว่าแมงเจ้าพ่อเสี่ยงไห้มากอยู่ฟ้าผงอาปะตะว่าย่ำชกแล้วนะว่าให้ผ้ากังเกียกังกับกับมีหามกังกับกับมี เอพอบ่อยากว่าอากังเว่าของอีพอนี่ดิเอพอว่าด้วยเหตุด้วยผงวังทอง อันยังบ่พอลูกหลังอีพอได้ยินเขาว่าเมื่อบักอันหนึ่งเนาะ ไปจีกับเขาอยู่ประเทศไทยเนาะขี้แตกครึ่งห่างวังทอง
โอ้ปานนั้นบ่พอ
เป็นเรื่องจังเมื่อนังไอ้พวกกับไปน้ำ อาชีแตกใส่ส่งวังทอง
สึกอาวุธมวยไทยติพอคือขี้แตก
อามั่งกาว่าสั่งว่าอาถูกอาวุธเขาหรอกนะ อาเมื่อนั่งเอพวาไปสืบบังว่าเป็นหยังจังไปขี่แตกครึ่งห่างทางนี้อาข้าววงในลูกหลังเขาบอกว่า มั่งไปกินปลาแหลกบองกับสมปลาน้อยก้องขึงฉกก็เลยขี่ไหลวังทอง
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ